หลายคนมองว่านี่คืออาชีพที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีน่าอายนั่งขายพระกิน อยากจะบอกว่าท่านเหล่านี้แหละ ส่งลูกเรียนสูงๆมีบ้านมีรถมีเงินเลี้ยงคนในครอบครัวอย่างสบายๆโดยไม่ต้องไปเป็นลูกน้องหรือลูกจ้างใครมีอิสระเวลาเป็นของตัวเองอยากกินอยากนอนตอนไหนไม่มีใครคอยบังคับขยันมากก็ได้มากไม่มีลิมิตเพดานของรายได้บางท่านทำงาน5นาที10นาทีรับเงินหมื่นเงินแสนหรือเงินล้านมาแล้ว ที่สำคัญมันเป็นอาชีพสุจริตไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาที่ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ และไม่มีวันที่จะถูกเลิกจ้างหรือเกษียณอายุ แก่แค่ไหนก็ยังทำได้เรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งเก๋ายิ่งสร้างรายได้เยอะสวนทางทันทีกับหลายอาชีพพอแก่ตัวลงไปก็ไม่มีใครเอาไม่อยากเป็นภาระของลูกหลานอย่ามองข้าม อาชีพไร้ปริญญาแต่ทรงพลัง
เห็นไหลลงบำเพ็ญทุกรกิริยา เข็นกายจนหิวโหย
หลายคนมองว่านี่คืออาชีพที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีน่าอายนั่งขายพระกิน อยากจะบอกว่าท่านเหล่านี้แหละ ส่งลูกเรียนสูงๆมีบ้านมีรถมีเงินเลี้ยงคนในครอบครัวอย่างสบายๆโดยไม่ต้องไปเป็นลูกน้องหรือลูกจ้างใครมีอิสระเวลาเป็นของตัวเองอยากกินอยากนอนตอนไหนไม่มีใครคอยบังคับขยันมากก็ได้มากไม่มีลิมิตเพดานของรายได้บางท่านทำงาน5นาที10นาทีรับเงินหมื่นเงินแสนหรือเงินล้านมาแล้ว ที่สำคัญมันเป็นอาชีพสุจริตไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาที่ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ และไม่มีวันที่จะถูกเลิกจ้างหรือเกษียณอายุ แก่แค่ไหนก็ยังทำได้เรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งเก๋ายิ่งสร้างรายได้เยอะสวนทางทันทีกับหลายอาชีพพอแก่ตัวลงไปก็ไม่มีใครเอาไม่อยากเป็นภาระของลูกหลานอย่ามองข้าม อาชีพไร้ปริญญาแต่ทรงพลัง